เดี๋ยวตอบคอมเมนต์นี้นะคะ จากกาแฟปนันชิตานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยใครกินรสชาติไหนเนี่ยจะหวานไปขมไปจืดไปมันไปอันนี้ไม่ผิดนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องพิมพ์ว่าสำหรับเรารสจะหวานไปหน่อย จะแบบนี้จะน่ารักมากเลย บอกว่าแต่รสชาติหวานไปนะคะ มันเหมือนแบบว่าคุณมาสรุปของเราอะว่าของคุณน่ะหวานไปนะคะ แบบนี้หน่อยว่าไม่โอเคเท่าไหร่นะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกาแฟของเรามี 3 สูตรค่ะ สูตรนี้สูตร original ที่ขายดีถล่มทลายที่คอมเมนต์นี้บอกว่าหวานไปนะคะ จะบอกว่าสำหรับคนที่ไม่หวานก็อีกนับหลายพันหลายหมื่นคนเลยนะคะ ที่ชอบรสชาตินี้ ตัวหน่อยเองก็ชอบกินรสชาตินี้เหมือนกัน เพราะว่ามันหอมหอมหวานหวานอร่อยเหมือนทานขนมแต่ไม่มีน้ำตาลนะคะ ส่วนรสชาตินี้นะคะก็จะเป็นกาแฟปนันชิตา XS ค่ะ พัฒนาสูตรขึ้นมาที่ให้มันหวานน้อยลงนะคะ ด้วยครีมเทียมจากถั่วเหลืองแล้วก็อัลมอนด์นะคะ ที่น้องอิงฟ้าเป็นพรีเซนเตอร์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นสูตรคอลลาเจนสำหรับคนที่ปวดข้อเข่าอยากจะผิวดี หรือว่าคนที่แบบรุ่นพ่อรุ่นแม่เราที่แบบว่าปวดเมื่อยใดๆ ก็จะเป็นสูตรนี้นะคะ เอาเป็นว่ากาแฟเรามี 3 รสชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟปนันชิตาคอฟฟี่ปนันชิตาคอฟฟี่ XS ปนันชิตา Double Coffee นะคะ เลือกทานได้เลยเนาะใครชอบรสชาติไหน เลือกรสชาตินั้นแต่ที่สำคัญทั้ง 3 ตัวคุมหิวอิ่มนานเผาผลาญดีมี L-carnitine ดีมาก